สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโก้ก็จะพามาอัปเดตสวนโกโก้ฟาร์ม อี พี สาม นะคะ ตอนนี้ทีมงานช่างของเราออก ก็ทำแค่นี้ก่อนนะคะ ปีนี้ แล้วก็จะมีฝ่ายผลิตเข้ามาแทนนะคะ ตอนนี้เปิดสวนใหม่ได้ไม่นานเราก็แพ็คของได้แบบเฮงๆปังๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องโก้จะพามาดูนะคะ นี่นะคะของที่เราแพ็ควันนี้ก็จะมีไผ่บงหวานกับชะอมไร้หนามนะคะ แล้วก็ จะมี ที่ขนส่งที่เขาเข้ามารับถึงที่ของเราเลยนะคะค่ะ แล้วก็บริการดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะของของเราวันนี้แล้วก็จะมีทีมงานผลิตทีมงานแพ็คของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวน้องโก้ก็จะพามาชมสวนว่าเราอัปเดตอะไรไปบ้างแล้วนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวแนะนำ
แนะนำแนะนำพนักงานหน่อยผู้จัดการ
นี่นะคะผู้จัดการป้าเสมอของเรานะคะ <laughs> อันนี้ป้าน้อยนะคะ แล้วก็พี่ฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา อันนี้จะเป็นไผ่บงหวานนะคะ ที่เราเตรียม ไผ่บงหวานที่สามารถกินดิบได้นะคะ ของสวนโกโก้ฟาร์มนะคะ แล้วเดี๋ยว ด้านหลังเราก็จะมี โน่นนะคะ ที่ จะมีผักไห่นะคะ แล้วก็ชะอมไร้หนาม เดินมาดู เดี๋ยวเราพาเดินมาชมกันนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ของเราก็ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่ของผักไห่ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังชำอยู่นะคะ ด้านหลังก็เป็นผักไห่เหมือนกันนะคะ นู่น เดี๋ยวให้มันสวย มันแบบ ต้นติดดีเดี๋ยวก็จะพามาชมอีกรอบนึงนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นของผักไห่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นชะอมไร้หนามที่เราชำนะคะ ที่เราชำอยู่ตอนนี้ นั่นนะคะ ก็กำลังชำแล้วก็จะมีบัวของสวนเรามีหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปน้องโก้จะพามาดูกระท่อมน้อยนะคะ นี่นะคะ กระท่อมนอนดูดาวของเรากระท่อมพักผ่อนนะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปน้องโก้จะพาไปดูเรือนรับรองของสวนเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เดินผ่านที่แฟลตนะคะ คือเขามารอรับของของเราแล้ว คือสวนใหม่เราอ่ะเพิ่งเปิดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ขายของเฮงๆปังๆมากเลยนะคะจนเขาได้มารอนะคะ ก็คือแพ็คเยอะมากจนเราแพ็คไม่ทันนะคะ พี่แฟลตได้มารอเกือบทุกวันเลย แล้วเดี๋ยวต่อไปน้องโก้จะพามาดูเรือนรับรองของเรานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่เอาของเข้านะคะ ทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ มาเลยขึ้นมาเลย นี่นะคะ ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็น ระเบียงใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ เย็นมากเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในตอนก็เพิ่งทำเสร็จยังไม่จัดเก็บยังไม่อะไรเลยนะคะ ก็ยังไม่เอาของเข้ามานะคะ นี่นะคะ ข้างในก็เป็นหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีหน้าต่าง เปิดหน้าต่างออกมาจะเป็นวิวของสวนเราทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นผักไห่นะคะ แล้วก็แถวนี้จะเป็นชะอมไร้หนามของเรานะคะ แล้วเดี๋ยว เรือนนี้เราก็จะเอาไว้รองรับพี่ๆ คุณลุงคุณป้าที่มาเยี่ยมเยียนสวนสวนน้องโก้ก็จะได้มาดูแล้วก็เปิดหน้าต่างดูวิวต้นไม้ที่สวนของน้องโก้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่คอยอุดหนุนน้องโก้นะคะ ให้เรามีสวนโกโก้ฟาร์มวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานขนส่งนะคะ ที่คอยส่งของให้เรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมผลิต ฝ่ายแพ็คของเราที่ผลิตสินค้าให้เราได้ขายให้พี่ๆในทุกวันนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจโกโก้ฟาร์มและช่อง YouTube โกโก้ฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสวนเรานะคะ ตอนนี้ลงไม้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ